สวัยไปทั่วผืนพระธรณีด้วยพุทธานุภาพ ดุจดังมหายานเป็นบารมีในพระตำหนักพ่อปู่พุทธฤาษีเทพนรสิงห์ ที่ได้ประกอบกิจองค์การบรรทมเป็นมงคลชัยเป็นบารมีทั่วพิธีการ ท่านก็ต้อนรับเณรแอร์นะครับที่ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสริมเป็นมหายานเสริมเป็นบารมีอันสูงส่ง นอบน้อมกระสือยานกระสายยาน เทพเทวดาจงลงมา โอดบาน อายะสุเทระระหันเน กุมเม ไสยะ โอ และเทียนชัยด้านหน้านะครับ เอาไงครับพ่อปู่ ครับให้พี่เลี้ยงช่วย
ขาว